สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับกลุ่มของพวกเรานะครับจะมานำเสนอโครงร่างวิจัยในชั้นเรียนวิชาวิจัยเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ครับเรื่องผลของการจัดการเรียนรู้พละศึกษาโดยใช้โปรแกรมการฝึกรูปแบบตารางเก้าช่องเพื่อพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหวของกีฬาวอลเลย์บอลของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ ครับสำหรับความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะครับ ปัจจุบันการเรียนการสอนนะครับ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางโดยการพัฒนาศักยภาพในการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการศึกษานะครับ การจัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษานะครับ กิจกรรมการสอนส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นกิจกรรมการสอนพละศึกษานะครับ จากการสอนวิชาพละศึกษานะครับ ผู้สอนได้เล็งเห็นถึงความสามารถในการเคลื่อนไหวโดยใช้ตารางเก้าช่องนะครับ เพื่อช่วยส่งเสริมการเคลื่อนไหวครับ ปัญหาพบว่านะครับนักเรียนมีทักษะการเคลื่อนไหวน้อยนะครับ ซึ่งเกิดจากสาเหตุหนึ่งในปัจจุบันก็คือ นักเรียนมีพฤติกรรมที่ทางกายที่เหนื่อยนิ่งนะครับ เวลาว่างนักเรียนก็จะไม่มีการเคลื่อนไหวสักเท่าไหร่นะครับ จากการเรียนการสอนนะครับพบว่า สาเหตุเหล่านี้นะครับเป็นสาเหตุที่ทำให้นักเรียนนะครับ ไม่มีพฤติกรรมทางกายนะครับ จากสาเหตุข้างต้นนะครับ จึงส่งผลนะครับให้เราได้จัดทำ โปรแกรมการฝึกเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวโดยอาศัยตารางเก้าช่องนะครับ เพื่อพัฒนาทักษะในการเคลื่อนไหววอลเลย์บอลครับ ผู้จัดทำนะครับเล็งเห็นว่านะครับ โปรแกรมการฝึก ด้วยตารางเก้าช่องนะครับ จะสามารถจัด ทำให้การเคลื่อนไหวในกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ได้มีทักษะการเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้ทำโครงร่างวิจัยเรื่องนี้ขึ้นมาครับสำหรับวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับ ก็คือ หนึ่ง เพื่อพัฒนาโปรแกรม ฝึกรูปแบบตารางเก้าช่องที่มีต่อทักษะการเคลื่อนไหวกีฬาวอลเลย์บอลของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ สอง นะครับ เพื่อหาประสิทธิภาพของโปรแกรมการฝึกรูปแบบตารางเก้าช่อง เพื่อพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหวของกีฬาวอลเลย์บอลครับ สาม นะครับ เพื่อหาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการใช้โปรแกรมการฝึกรูปแบบตารางเก้าช่องครับ
สาม คำถามของการวิจัย หนึ่ง นะคะ โปรแกรมการฝึกรูปแบบตารางเก้าช่องส่งผลต่อทักษะการเคลื่อนไหวกีฬาวอลเลย์บอลอย่างไร สอง โปรแกรมการฝึกรูปแบบตารางเก้าช่องมีประสิทธิภาพหรือไม่ สาม นะคะ นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการใช้โปรแกรมการฝึกรูปแบบตารางเก้าช่องอย่างไร สี่ ทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง นะคะ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สอง แนวความคิดเกี่ยวกับพละศึกษา สาม แนวความคิดเกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอล สี่ แนวความคิดเกี่ยวกับการใช้ตารางเก้าช่อง ห้า แนวความคิดเกี่ยวกับความคล่องแคล่วว่องไว และสุดท้ายนะคะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ ห้า สมมติฐานไฮโปธีซิสนะคะ ผู้เรียนมีทักษะการเคลื่อนไหวในการเล่นวอลเลย์บอลที่ดีขึ้น หลังจากใช้โปรแกรมการฝึกรูปแบบตารางเก้าช่อง สอง นะคะ โปรแกรมการฝึกตารางเก้าช่องมีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ เจ็ดสิบห้าทับเจ็ดสิบ ห้า สาม ค่ะ นักเรียนมีความพึงพอใจหลังจากใช้โปรแกรมการฝึกตารางเก้าช่องระดับดีมากค่ะ สมมุติฐานทางสถิตินะคะ เอช ศูนย์ มิว หนึ่ง มากกว่าหรือเท่ากับมิว สอง เอช หนึ่ง มิว หนึ่ง น้อยกว่ามิว สอง ค่ะ
หก นะคะ ขอบเขตของการวิจัย หกจุดหนึ่ง ประชากรหรือกลุ่มเป้าหมาย ผู้วิจัยนะคะ ได้สุ่มตัวอย่างแบบอย่างง่าย โดยใช้วิธีการจับฉลาก สุ่มห้องเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนหนึ่งห้องจาก สิบสอง ห้องเรียนนะคะ ในรายวิชาพละศึกษา ในแต่ละห้องนะคะ จะมีนักเรียน สี่สิบ คน โดยการสุ่มขึ้นมานะคะ จะสุ่มขึ้นมาหนึ่งห้องเรียน และจะมีกลุ่มตัวอย่างจำนวน สี่สิบ คนค่ะ หกจุดสอง นะคะ ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรอิสระนะคะ ก็คือ โปรแกรมการฝึกรูปแบบตารางเก้าช่อง ตัวแปรตาม คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีทักษะการเคลื่อนไหวในการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลที่ดีขึ้น หกจุดสาม นะคะ ระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษา ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
กรอบแนวคิดในการวิจัยนะครับ วิจัยนี้เนี่ยเป็นวิจัยเชิงทดลองแบบกลุ่มเดียว วัดผลสองครั้งก่อนและหลังครับ One Group Pre-Test Post-Test Design ครับ ก็จะมีการนำผลก่อนและหลังมาเปรียบเทียบกันว่ามีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นคงที่หรือว่าลดลงครับ สัญลักษณ์รูปแบบการวิจัยนะครับ จะเป็น ที หนึ่ง เอ็กซ์ ที สอง ครับ กรอบแนวคิดในการวิจัยนะครับ จะมีตัวแปรต้นก็คือ โปรแกรมการฝึกรูปแบบตารางเก้าช่องก็จะมีชุดฝึกทักษะ แผนการจัดการเรียนรู้ สื่อนวัตกรรม และแบบทดสอบก่อนและหลังฝึกทักษะครับ ตัวแปรตามก็คือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเนี่ยมีทักษะการเคลื่อนไหวในการเล่นวอลเลย์บอลในระดับดีมากครับ และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีความพึงพอใจต่อการใช้โปรแกรมในการฝึกทักษะการเคลื่อนไหวในรูปแบบตารางเก้าช่องในการเล่นวอลเลย์บอลครับ
ค่ะ การสร้างและหาคุณภาพของเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะ หนึ่ง ค่ะ ศึกษาและหลักการที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวค่ะ สอง สร้างโปรแกรมการฝึกเคลื่อนไหวทักษะกีฬาวอลเลย์บอลโดยใช้ตารางเก้าช่องค่ะ สาม นำโปรแกรมการฝึกการเคลื่อนไหวทักษะกีฬาวอลเลย์บอล หาความถูกต้องและความเหมาะสมกับชนิดของการฝึก แล้วทำการแก้ไขแล้วก็ทำให้สมบูรณ์ค่ะ สี่ ค่ะ นำโปรแกรมการฝึกรูปแบบตารางเก้าช่อง ไปให้ผู้เชี่ยวชาญจำนวน ห้า ท่าน ตรวจสอบและปรับปรุงแบบทดสอบตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญค่ะ ห้า นำโปรแกรมการฝึกรูปแบบตารางเก้าช่อง ไปใช้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ที่เป็นกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด สี่สิบ คน หก การวิเคราะห์หาประสิทธิภาพของโปรแกรมการฝึกรูปแบบตารางเก้าช่อง ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ใช้เวลานานในการเปลี่ยนแปลงทัศนคติหรือฝึกฝน เจ็ดสิบห้าทับเจ็ดสิบห้า โดยใช้สูตรการทดสอบประสิทธิภาพของสื่อ อี หนึ่ง ทับ อี สอง ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือสมการของ อี หนึ่ง แล้วก็ อี สอง นะคะ โดยที่ อี หนึ่ง นะคะ แทนด้วยประสิทธิภาพด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เกิดจากกิจกรรมระหว่างเรียน อี สอง แทนด้วยประสิทธิภาพด้านผลลัพธ์หลังเรียน X แทนด้วยคะแนนระหว่างเรียน Y แทนด้วยคะแนนหลังเรียน A แทนด้วยรวมคะแนนเต็มระหว่างเรียน B แทนด้วยรวมคะแนนเต็มหลังเรียนค่ะ
เจ็ด การวิเคราะห์ความพึงพอใจของนักเรียนต่อการจัดการเรียนด้วยการจัดการเรียนรู้ด้วยโปรแกรมการฝึกรูปแบบตารางเก้าช่อง โดยใช้สถิติ หนึ่ง ค่าร้อยละใช้สูตร P เท่ากับ F คูณร้อยส่วนด้วย N เมื่อ P แทนร้อยละ F แทนความถี่ที่ต้องการแปลงเป็นร้อยละ N แทนจำนวนความถี่ทั้งหมด สอง ค่าเฉลี่ยใช้สูตร x bar เท่ากับ ซิกมา x ส่วน n เมื่อ x bar แทนค่าเฉลี่ยหรือตัวกลางเลขคณิต ซิกมา x แทนผลรวมทั้งหมดของคะแนน n แทนจำนวนคนทั้งหมด สาม ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานใช้สูตร เอส ดี เท่ากับ รูทซิกมา x ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนด้วย n ลบหนึ่ง เมื่อ เอส ดี แทนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของกลุ่มตัวอย่าง x แทนคะแนนแต่ละตัวอย่าง x bar แทนค่าเฉลี่ยหรือตัวกลางเลขคณิต n แทนจำนวนข้อมูลหรือขนาดกลุ่มตัวอย่าง
แปดจุดสอง นะคะ วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล หนึ่ง คือกำหนดรายละเอียด ขั้นตอนและวันเวลาที่จะดำเนินการเก็บข้อมูลผู้เรียนค่ะ สอง จัดเตรียมความพร้อมของอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการทดสอบสมรรถภาพทางกาย สาม ดำเนินการทดสอบสมรรถภาพทางกาย และบันทึกข้อมูลของผู้ทดสอบค่ะ แปดจุดสาม สถิติที่ใช้วิเคราะห์ข้อมูล หนึ่ง คือหาค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของการฝึกการเคลื่อนไหวโดยใช้โปรแกรมตารางเก้าช่องค่ะ สอง เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างเรียนกับหลังเรียน ใช้กลุ่มตัวอย่างหนึ่งกลุ่ม ช่วงเวลาข้อมูลสองชุด ที่แตกต่างกันระหว่างเรียนและหลังเรียน โดยการทดสอบค่า Hypothesis ด้วย Paired Sample T-test ค่ะ สาม เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างฝึกและหลังฝึก โดยใช้โปรแกรมฝึกรูปแบบตารางเก้าช่องค่ะ สี่ ทดสอบความมีนัยสำคัญทางสถิติค่าแอลฟาอยู่ที่ จุดศูนย์ห้า ค่ะ
แผนการดำเนินงานวิจัย การดำเนินงานวิจัยในครั้งนี้นะคะ ผู้วิจัยได้กำหนดแผนการดำเนินงานวิจัยได้ดังนี้ค่ะกอไก่การเตรียมการ หนึ่ง การศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องในช่วงเดือนตุลาคม สอง การติดต่อหน่วยงานและรวบรวมข้อมูลที่จำเป็นในช่วงเดือนตุลาคม สาม สร้างเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยในช่วงเดือนตุลาคมถึงต้นเดือนพฤศจิกายน สี่ จัดหาและฝึกอบรมผู้ช่วยนักวิจัย ในช่วงของตุลาคมถึงพฤศจิกายน ห้า ทดสอบและแก้ไขเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยในช่วงเดือนตุลาคมและพฤศจิกายน การเก็บข้อมูล สุ่มตัวอย่างจะอยู่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม เจ็ด การสัมภาษณ์กลุ่มตัวอย่างจะอยู่ในช่วงของเดือนธันวาคม การประมวลผลและการวิเคราะห์ข้อมูล แปด การประมวลผลข้อมูลนะคะ จะอยู่ในช่วงของเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ เก้า การวิเคราะห์และแปลผลข้อมูล จะอยู่ในช่วงของเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ การเขียนรายงานและการเผยแพร่ผลงาน การเขียนรายงานนะคะ จะอยู่ในช่วงของเดือนมีนาคม แล้วก็การจัดพิมพ์รายงานนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงของเดือนมีนาคมค่ะ
ประโยชน์ของการวิจัยนะคะ ข้อ หนึ่ง ข้อมูลที่ได้จากการทำวิจัย สามารถเป็นแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาโปรแกรมฝึกทักษะการเคลื่อนไหวในการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อ สอง นะคะ นักเรียนมีความสามารถในการเคลื่อนไหวมากยิ่งขึ้น การฝึกปฏิบัติจากโปรแกรมฝึกทักษะตารางเก้าช่องนะคะ ที่พัฒนาทักษะการเคลื่อนไหวกีฬาวอลเลย์บอลและประโยชน์สำหรับหน่วยงานต่างๆนะคะ ที่จะใช้ในการปรับปรุงพัฒนาโปรแกรมฝึกทักษะให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปข้อ สาม นะคะ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่สนใจจะศึกษาความพึงพอใจเกี่ยวกับโปรแกรมการฝึกทักษะรูปแบบตารางเก้าช่องนะคะ เพื่อพัฒนาการเคลื่อนไหวกีฬาวอลเลย์บอลต่อไปทั้งภายในและภายนอกค่ะ รายชื่อเอกสารอ้างอิงค่ะ มีดังนี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ